ผุดเกินมันผุดมากกว่าก้อนหินก้อนละหวาน
โอ้ มันขึ้นป่านนี้แล้วใครจะกล้าลงน้ำนะทีนี้
ใช่ผุดผุดใหญ่มากเลยฮะ
เออ โอ้ย
จริงๆผุดผุดมันใหญ่มากเลยฮะ
มันวิ่งรอบแหแล้วนะ
สามโลไปตัวนี้
แล้ว มันตัวอะไรวะ
ใช่
เพื่อ
ผุดเบ้อเร่อเลยครับ
<laughs> ตัวอะไรวะ
อาจารย์จะถ่ายไว้จริงๆผุดใหญ่มากเลย
ใครจะกล้าลงไปล่ะ
สามโลได้อยู่มั้งเนี่ย
หัวหัว อุ้ย
จริงๆผุดใหญ่มากเลยครับ
แต่คงมีมาแล้ว
โอ้ย
ยิงตัวใหญ่เยอะ
โอ้ยวิ่งผ่านแล้ว
วันแรกที่มาอาจารย์โมยังไม่เท่าไหร่นะจริงๆนะมาจะจะผุดน้อยๆอยู่อะ
อืม เนี่ยมันเนี่ยอูดูดิมันวิ่ง
มันวิ่งอยู่ในอยู่ในในในที่ในเผาเราอะน่ะโอ้ตัวเบลอเลย
แช่ไปก่อน ตัวอูมันวิ่งอยู่นะ เออ เสียวคือกันเลยวะ
ผมยังว่าอยู่ ตัวใหญ่มากเลย
เออ ดูเนี่ย วิ่งผ่านอีกแล้วนะ ปล่อยแชบเลย
เดี๋ยวถ้าเราดึงมามันจะหลุดดีอะ
มันแรงมันดีอยู่ตัวเนี้ย
ใช่
แต่ไม่รู้มันมันวิ่งออกแหมาสามสี่รอบแล้วไง
อืมตั้งแต่รอบแรกที่มันวิ่งมาบนเนาะ
ใช่ แต่รอบนี้มันอยู่ในนี้ เอาลอง
พ่อ
หยอกหน่อย แต่แหดึงไม่มาว่ะ
โอ้แต่แต่ดูตัวใหญ่เงี้ย
ไอเราก็ถ้ามันปลาไม่กลัวนะ แต่ถามว่ามีอะไรในเนี้ยปัญหาเนี่ย
กูไป
ดึงแหไม่ขยับเลยเนี่ย มันเป็นตอหรือเป็นไม้หรือเป็นหิน
มีมีส่วนน่าจะเป็นก้านไม้เนี่ย
เหรอ
แต่ถ้ามันพูดอย่างนี้มันไม่ใช่การเพราะเรายังไม่ได้ดึงใช่ไหมล่ะ
ดูดิมันกระตุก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 
มันมันจะวิ่งวิ่งวิ่งออกตามตามข่ายเราเนี่ย
อืม โอ้ย
ถ้ารีบร้อนนะนะจับไม่ได้มันดิ้นออกออกเผาเผาเราเบาเลยฮะ
เนี่ยมันวิ่งแต่คือ อยากรู้ว่ามันเป็นปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
นู่นน่ะ
เนี่ยใช่มันตัวใหญ่มากเลยนะจริงๆตัวเบ้อเร่อเลย
เออ ใครจะกล้าลงเลยทีนี้
น่าจะอสุรกายดูแล้ว
ใช่ป่ะ โอ้ดูมันขึ้น
ตัวใหญ่จริงๆเดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายไปเถอะ
สภาพน้ำป่ะวะ
มีมีส่วนนะน่าจะเป็นสภาพนะ
มีไหม
แต่ป้าไม่ได้เลี้ยงนะ
อ้าวมันไปได้มาได้นะ
เกิดระวัง
ใช่
โทรศัพท์แตกนะ
มัน ตรงนี้ก็เป็นบ่อไม่ใช่เหรอ ติดแล้วอะ จะกล้าลงไหมเนี่ย
มันต้องใจล้วนๆแล้วตอนนี้
จับจับเชือกไว้ เออ
นี่จับเสียให้
หย่อนหย่อนไว้หน่อยนึงหย่อนหน่อยนึง
นี่ นี่ นี่นะ
<laughs> อะไรวะ
ไปแล้วกา
มันก็เสียวเหมือนกันนะดิ ตึงตึงไว้หน่อยนึงเอ้ยตึงไว้หน่อยนึง คนลื่น
ตัวใหญ่มากเลย
ตึงไว้อีกถอยหลังตึงไว้อีก
อ่ะไป
มันเหมือนเป็นตอไม้อะ
อ๋อ
พลอยระวังหัวทิ่มลูก
น่าจะเป็นกิ่งไม้ใช่ไหม
เออ แล้วไอเราก็กลัวด้วยแหละ อะไรมันอยู่นี่
ได้ตับเลย
น้องพลอยเราไม่ช่วยพ่อแล้ว
<laughs>
ไม่ลงนี่
เอาไงดีวะเนี่ยอยากลงอยู่
เล่นได้
แต่แต่ฟองมันไม่ไม่ดิ้นแล้ว
ฮะ
ตอนแรกมันดิ้นอยู่แล้วมันไม่ดิ้นแล้ว
กลัวนะ
ปลาจริงปะวะ
ยังว่าซ้ำว่าปลามันคุณเป็นใหญ่เกิน นู่นไปโผล่นู่นตัวเบลอเลยฮะ
ไหน
ตรงด้านหน้าข้างบนนะ
เจียวกันเลยเว้ย โอ้โหเหี้ยดิ้นแรงแรง
มาละ
ถอยก่อนถอยก่อน ปลาอะไรวะ
ตัวมันใหญ่มากเลยนู่นพูดไปแล้ว
เออ ตึงไว้ตึงไว้ เอ้ยตึงไว้
ถึงละ
นี่
เฮ้ยรังแตนปะน่ะ ด้านหลังอ่ะพาน้องออกไปด้วย
ระวังเด้อมันมีพิษตรงเนี้ย
เอ้ยนู่นน่ะมันบินอยู่
มานี่มาออกไปออกไปแล้ว
ออกไปทางนี้
เพราะว่าตัวใหญ่จริงรอบแรกมายังไม่ใหญ่ขนาดนี้
ผมยืนเนื้อตะแบงไป
ใหญ่อยู่
นะ
แต่ไม่รู้มันคืออะไร เอาไหมย้อนมาไหม
หนูตกอีกหนูตกหน้าพี่อีก
ค่ะ
ตัวเบ้อเลยครับ
เสียวขาว่ะ ปัญหามันเสียวขา ไอ้กระเดียมเว้ย
กัดขา
ถ้ารู้มันเป็นปลามันก็ยังโอเค
ใช่ใช่ครับ
เงียบแล้วอ่ะ
มันมันมันยื้อไหมหรือไม่ยื้อ
ยื้ออยู่
เรายื้ออยู่เนาะ
สู้อยู่
แปลว่ายังยังอยู่ในในข่ายเรา
อืม มันดิ้นแรงค่ะ มันก็เถียวนะ
เนี่ยมันมันผุดหมดเลยฮะลูกปงลูกปลา
ไม่รู้ หลุดขึ้นมาก่อน ไม่กล้าลงว่ะ เสียว
อาศัยปลาเจ้าที่ดูแล้ว
ดึงเลย แต่ไม่ใช่ก็ต้องดึงแล้วล่ะ
ใช่ครับ
หลุดแล้ว นิ่งแล้ว
เปล่า
มา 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 มาดิ
เงียบว่ะ
น้องพลอยดึงแล้ว
เฮ้ย
ของแตนนะ
เงียบน่าจะออกกันละ
น่าจะหลุดเผาเผาเราเบาด้วยนะ ถ้าอย่างเป็นตะภาพเนี่ยมันไม่เข้าเผาอยู่แล้วเผามันเราปากปากมันน้อยนะ
อืม
พ่อดึงอย่าออกนะ
โอ้เต็มเลยครับ
นี่เหรอ
นี่แหละที่ว่าเป็นพอเป็นคมใหญ่
อุ้ยถ้า เราก็กลัวเนาะ
ตั้งหนึ่งแล้วมาตั้ง
ผมคิดว่าไอ้เคนะ
เห็นยัง
เต็มเลยเผาเนี่ย
อืมเห็นแล้ว
สวย
เห็นนะ
ปิด
เอา